สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขค่ะ วันนี้นะคะจูนจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีค่ะ บอนสีนะคะ ตอนนี้เขาไปเกิดอยู่ในกระถางของต้นบันไดเศรษฐีนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ ก็เลยเอาเขาออกมาค่ะ เมื่อเขาเอาเอาเขาออกมาแล้วนะคะ ก็ทำการล้างรากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกแบบใหม่นะคะ เราจะทดลองปลูกค่ะ เราจะทดลองปลูกแบบกลับหัวนะคะ เพื่อนๆคลิปนี้จะปลูกแบบกลับหัวให้เพื่อนๆดูว่าเขาจะรอดไหมนะคะ เราจะลองวิธีนี้ดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้พื้นที่บ้านเราน้อยนะคะ บอนสีเกิดกันเต็มเลยค่ะ แทงหลอดแทงหน่อกันมาใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยหาวิธีปลูกในที่ที่ที่เขาน่าจะอยู่ได้ เมื่อเราปลูกแบบแฝงแล้วก็ปลูกแบบกลับหัวนะคะ เราก็หาเศษผ้าเก่าๆนะคะ มามาพันตรงโคนต้นเขานะคะ เพื่อกันเมื่อเราเอาเขาใส่ไว้ในขวดนะคะ เพื่อกันไม่ให้ดินไหลออกนะคะ หรือจะเป็นฟองน้ำก็ได้ค่ะเพื่อนๆ หรือจะเป็นมะพร้าวสับก็ได้นะคะ แต่ถ้าฟองน้ำจะดีกว่านะคะ มะพร้าวสับจะดู โคนต้นเขาจะดูแข็งไปนิดนึงค่ะ เอาเอาอะไรที่เป็นนุ่มๆนะคะ มาประคองลำต้นเขาไว้ก่อน เพื่อกันไม่ให้ดินไหลนะคะ เมื่อเราเอาผ้าห่อตรงโคนต้นเขาไว้นะคะ เราก็เอามาสอดใส่ในขวดเลยนะคะ แล้วก็พยายามเอาออกมาจากปากขวดนะคะให้ได้นะคะ นี่ค่ะออกมาแล้วนะคะ เมื่อออกมาแล้วเราก็ทำการเตรียมดินนะคะ เตรียมดินใส่ไว้ในขวดเหมือนที่เราปลูกต้นไม้ปกติเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วค่ะ จัดจัดที่นิดนึงนะคะ จัดให้เขาอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวสับแล้วก็ใส่ถ่านนะคะ เพื่อให้เขามีอาหารสำรองไว้ไว้ทานนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะเติมดินให้เขานะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราพยายามทำให้เขาตั้งตั้งตัวให้ได้นะคะ เราก็เอามะพร้าวสับค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เอามะพร้าวสับ แล้วก็เอาถ่านนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เลย แล้วเราก็จะเอาดินนะคะ เอาดินที่ที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ส่วนดินบ้านเราก็สูตรเดิมนะคะ ใบก้ามปูผสมกับดินที่เราหมักเอง แล้วก็ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ แล้วก็มะพร้าวสับนะคะ แล้วก็เราก็จะหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็เอามาปลูกมาปลูกลงในกระถางให้ต้นไม้แต่ละต้นค่ะ บางทีเราก็เปลี่ยนกระถางค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนบ่อยมากเพื่อให้เขามีพื้นที่หาอาหาร มีอาหารที่สมบูรณ์มากขึ้นค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเขาเขาจะกลับหัวเมื่อไหร่นะคะ เราทดลองแล้วนะคะเพื่อนๆ เราใช้วิธีนี้นะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วก็เป็นการทดลองอย่างหนึ่งอยากอยากทดลองวิธีคิดของตัวเองค่ะว่าเขาจะอยู่อย่างไร พอเราเติมดินเรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้อยหัวเรียบร้อยนะคะ กลับหัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาหัวลงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เอามาห้อยไว้ตรงมุมที่เขาถูกแสงช่วงเช้านะคะ แล้วก็รดน้ำปกติค่ะ อย่าลืมรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ บ้านเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดน้ำนี่ค่ะ วันเดียวนะคะ คืนเดียวเขาเริ่มกลับหัวแล้วนะคะ เพื่อนๆ เขาเรียนรู้ธรรมชาติของเขาเองค่ะ คืนเดียวเขาเริ่มกลับหัวแล้วค่ะ เดี๋ยวนี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเขากลับหัวเรียบร้อย อีกทีเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เพื่อนๆคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราปลูกบอนสีกลับหัวนะคะ เขากลับกำลังกลับหัวแล้วนะคะ ตอนนี้หัวเขากำลังจะกลับขึ้นมาอยู่เคียงข้างกับขวดนะคะ เดี๋ยว สักระยะนะคะ เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูค่ะ เมื่อเขากลับหัวเรียบร้อยนะคะ เขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อนๆ คลิปหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และสามารถทำตามได้เลยค่ะ และยังมีบอนสีในขวดพลาสติกเก๋ๆเอาไว้โชว์ในสวนด้วยเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ และขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปรวมถึงทุกๆการคอมเมนต์ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ